คุณตาวารุตาตามหาอยู่ตั้งนานมาอยู่ตรงนี้นี่เองอ้าคุณตานั่นลูกหมาใครคะหน้าตาน่ารักจังเลยค่ะ ก็แม่สาวน้อยเขามาฝากตาเอาไว้น่ะ เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว นั่นไง ตาพูดไม่ทันขาดคำ เดินมาโน่นแล้วนั่นไง น่ารักเนาะเจ้าหมาตัวน้อยเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะคุณตาวารุตาก็ชอบค่ะน่ารักจริงๆเลย น่ารักทั้งคนทั้งหมาน้อยเลยค่ะ วันนี้หลานเป็นอย่างไรบ้าง ตาดูหน้าตาแล้วเหมือนมีคำถามจะมาถามตาอย่างนั้นแหละ คุณตาช่างรู้ใจวารุตาจริงๆเลยค่ะ คุณตาจำได้ไหมคะที่คุณตาอธิบาย ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นกั้นก้าวหน้านะคะ จำได้จะหลานแล้วว่าอย่างไรเหรอ คุณตาจำหลานสาวกับหลานวันที่เขาส่งสารมาให้คุณตาได้ไหมคะที่หลานสาวเขาบอกว่าสามารถนำผลิตภัณฑ์ไปแปรรูป มีร้านค้าที่เหมาะสมคนเดินผ่านก็ให้นำไปวางขายกับคุณตา แล้วก็หลานวันเขาก็บอกว่ามะเขือเทศก็สามารถแปรรูปออกมาทั้งหลายแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นครีมกลางวันครีมกลางคืนหรือสารพัดอย่างเลยค่ะตรงกับทฤษฎีขั้นก้าวหน้าค่ะคุณตา ใช่แล้วหลานเอ๋ย ซึ่งตรงประเด็นกับขั้นก้าวหน้าบันไดขั้นที่สามขั้นที่สี่นั่นเอง แต่คำถามของวารุตา สำคัญมากๆเลยค่ะวารุตาจะมาถามคุณตาว่า ทำไม พ่อหลวงถึงไม่ให้เราปลูกแล้วขายเลยคะคุณตา ทำไมต้องมีขั้นตอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานและไปถึงขั้นก้าวหน้าและก็ขายก็อยู่ในอันดับที่แปดนะคะคุณตาแทบจะเป็นหนทางสุดท้ายเลยค่ะ เพราะพ่อหลวงไม่อยากให้เรา คิดเรื่องเงินเป็นอันดับแรก หรือจะทำอะไรก็เอาเงินเป็นที่ทางไง แต่ถ้าไม่คิดเรื่องเงินแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะคะคุณตา เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าอะไรเราก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยค่ะคุณตา จะออกไปไหนจะซื้ออะไรทุกอย่างก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นแหละ พ่อหลวงถึงไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าเรื่องเงินนี่แหละ ที่ทำให้โลกของเราปัจจุบันมันถึงได้เดือดร้อนกันขนาดนี้ แล้ววรุตาไม่เข้าใจกับคุณตา คุณตาช่วยอธิบายให้วรุตาฟังละเอียดอีกสักหน่อยได้ไหมคะ ตายกตัวอย่าง ถ้าหลานคิดจะไปคบกับใคร หลานก็คิดถึงแต่เงินในกระเป๋าของเขา แล้วถ้าเขารู้เขาอยากจะคบกับหลานไหม คงไม่คบกับคุณตา ถ้าลูกของหลานคิดจะจองฮุบสมบัติของหลาน หลานรู้หลานจะพอใจไหม คงจะไม่สบายใจกับคุณตา แม่ยังไม่ตายลูกจะงุบสมบัติแม่แล้วหรอ มันคงเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจจริงๆเลยค่ะคุณตา ถ้าพ่อค้าขายของให้กับร้านแพงๆ ไม่มีความยุติธรรมต่อลูกค้า หลานชอบใจไหม คงไม่ชอบอะค่ะ คงคิดว่าพ่อค้าคนนี้คงจะเป็นพ่อค้าหน้าเลือดค่ะคุณตา ถ้ามีคนในหมู่บ้าน คอยจ้องจะขโมยเงินของหลาน หลานจะรู้สึกอย่างไร วรุตาก็คงกินไม่ได้นอนไม่หลับหวาดผวาสิคะคุณตา ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เขาจะมาขโมยยังไง เขาจะยังไงโอ้ยสารพัดเลยค่ะคุณตา หวาดวิตกกังวลมากๆเลยค่ะ นี่แค่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ที่ตายกมาให้หลานฟัง ถ้าเราทำอะไร แล้วคิดเรื่องเงินเป็นที่ตั้ง ทุกอย่างมันก็จะพัง และเกิดความวุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้น ความสัมพันธ์ต่างๆก็จะพังไปหมด จนลามไปเป็นประเทศ ประเทศก็จะลามเป็นหลายๆประเทศ จนสุดท้ายก็ทั้งโลกพังไปหมด เพราะเรื่องเงินเรื่องเดียว คุณตาจะบอกวรุตาว่าเราก็แก้ได้ด้วยทฤษฎีบันไดเก้าขั้นของพ่อหลวงใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วหลานเอ๋ย ขั้นพื้นฐานทำให้เราเหลือกินเหลือใช้ก่อน ต่อจากนั้นก็ทำบุญ ทำทาน แบ่งปัน ให้กันและกัน เป็นการพัฒนาจิตใจ ไม่ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ จะอยู่ด้วยกันแบบร่มเย็นเป็นสุข สุดยอดเลยค่ะคุณตา วารุตานึกภาพออกเลยค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันไป อยู่ด้วยกันแบบสบายใจ ไม่ต้องมาคอยระแวดระวัง แค่คิดก็สบายใจแล้วค่ะคุณตา นี่แหละผลของการไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง ไม่คิดเรื่องเงินเป็นอันดับแรก ความสุขจะเข้ามาหาเรา แล้วหลังจากนั้นเงินก็จะตามมาหาเราเอง แต่ถ้าเราคิดเรื่องเงินเป็นที่ตั้งเมื่อไหร่ เมื่อนั้นความวิตกกังวลจะเริ่มเข้ามา จะซื้อจะขายได้เท่าไรขาดทุนไหมจะต้องทุกอย่างจะต้องคิดไปหมด สุดท้ายก็ต้องคิดถึงผลกำไรสูงสุด เกิดการเอาเปรียบกันเกิดขึ้น คนเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น ทำให้สังคมเดือดร้อน ต่างฝ่ายอยากจะได้มากขึ้น เข้ามาเป็นของตัวมากขึ้น สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันแบบไม่มีความสุข มีแต่ความหวาดระแวง หวาดกลัวอยู่ร่ำไป ทฤษฎีบันไดเก้าขั้น เปี่ยมด้วยคุณธรรมจริงๆเลยค่ะคุณตา สอนให้เรายืนด้วยลำแข้งของตัวเราเอง หลังจากนั้นก็แบ่งปัน และกระจายความรู้จากหนึ่งไปสู่อีกหนึ่งค่ะ รุตาต้องน้อมนำทฤษฎีบันไดเก้าขั้นนี้มาใช้กับชีวิตของวรุตาแล้วค่ะคุณตา ใช่แล้วหลาน เราต้องนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้ เพื่อสร้างความมั่นคง ยั่งยืนให้กับชีวิตของเราเอง รากฐานเราก็จะมั่นคง ประเทศชาติของเราก็จะมั่นคงด้วย วันนี้วรุตาได้คำตอบแบบไม่มีข้อกังขาอะไรเลยค่ะคุณตา ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณตาเราไปเดินเล่นกันสักหน่อยดีไหมคะ นั่งคุยกันซะนานแล้ว ไปเดินกันเลยค่ะคุณตา ไปกันเลยจ้ะหลาน